สยบข่าวลือไปที่เรียบร้อยค่ะ ประเด็นที่แกนนำพรรคเพื่อไทยไปทาบทามคุณท็อปวราวุธศิลปอาชา ให้มานั่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย คุณท็อปนั้นให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่ายังไงแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเหมือนเดิม และเขามีอยู่สิบเสียงไปไหนก็ไปกันค่ะ ซึ่งมติชนออนไลน์ได้ให้สัมภาษณ์คุณท็อปวราวุธซึ่งตอนนี้อยู่ปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศนะคะ บอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติ ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนให้ข่าวดังกล่าว ยืนยันว่าวันนี้ตนยังเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคเรามีสิบเสียงยังอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อน และการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาเราทำงานร่วมกันค่ะ และบอกว่าดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของใครคนใดคนหนึ่ง ทั้งสิบสสรวมทั้งกรรมการบริหารพรรคชาติไทยพัฒนา เราร่วมกันตัดสินใจว่าทำอะไรในทางการเมือง ดังนั้นยืนยันว่าวันนี้เรายังไม่ได้ตกลงกับใคร เราทุกคนยังเป็นพรรคชาติไทยพัฒนา หากมีอะไรเกิดขึ้นขอยืนยันว่าสิบเสียงสสและกรรมการบริหารพรรคเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกท่านคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรแสดงความเห็นกันค่ะ